สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนาออนไลน์นะครับวันนี้มาที่สวนของคุณพี่ต้นนะครับที่อยู่ บ้านขี้ตุ่นเนาะ ตำบลพลครก นะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับมาเยี่ยมชมสวนโคกหนองนา ของกรมพัฒนาชุมชนนะครับพื้นที่ทั้งหมด
สิบสองไร่
สิบสองไร่ครับนะครับแต่วันนี้ จะเพาะขุดโคกหนองนานะครับในพื้นที่เต็มเลยฮะเก้าไร่นะครับสวยมากนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าเริ่มขึ้นนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ ประสบปัญหาปีที่แล้วนะฮะอุทกภัยนะครับน้ำท่วมหนักนะครับ ท่วมเดือนหนึ่งเนาะพี่ต้น
เดือนนึงต้นเดือนหนึ่งเลยครับต้นไม้
ครับ ก็เลยทำให้ต้นไม้
หลายต้นตายส่วนใหญ่
ก็ ตายเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ผ่านมาได้นะครับ
หลายต้นก็ฟื้นมาแล้วเนี่ย
นี่ฟื้นสวยงาม
นี่ก็ทำเป็นแผนผัก
นะครับ พื้นที่สวยมาก
มีหมู่บ้านหลังเล็กๆเกาะกลางน้ำ
นะครับแล้วก็ตรงนี้ นะครับพี่ต้นจะทำเกาะกลางน้ำนะครับ ในพื้นที่โคกหนองนาตรงนี้นะครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับ
ข้างบนนี้เย็นลมกก สูง
เนี่ย จะเป็นพื้นที่สูงตรงนี้นะครับ เรามาถ่ายให้ชมนะครับ พื้นที่โคกหนองนาโอ้แล้วเป็น location ที่ดีมากนะครับบริเวณด้านบนเนาะ บ้านหลังเล็กๆเนาะเป็นบ้าน อ่า นี่ครับ ระบบน้ำใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับน้ำก็ โอ้ค่อนข้างใช้แผงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับทั้งหมดแปดแผงเนาะ ขึ้นแผงนะครับแล้วก็ดันลง นะครับมาใส่บ่อโคกหนองนาปลาเยอะไหมครับพี่ต้น
ปลาเยอะครับ
ปลา
ปลาปลากดเหลืองกับปลานิล
ปลากดเหลืองกับปลานิล
ครับกำลังปล่อยแบบปีที่แล้วปกติเลี้ยงเลี้ยงปลาหมอเทศ
นะครับ
สองตัวโลอย่างเงี้ยเลี้ยง
สองตัวโลโอ้
แต่ปีนี้ปีปีปีที่แล้วปลาตะเพียนหมื่นกว่าตัวไปกับน้ำหมด
ครับ ปลาตะเพียนหมื่นกว่าตัว ไปกับน้ำหมดเลย น้ำท่วมนะครับปีที่แล้วน้ำท่วมหนักนะครับแต่ว่าก็ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่พี่น้องเราชาวโคกหนองนานะครับได้มาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็มาเอามือสามัคคีนะครับร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ก็ มาแบ่งปันนะครับมีต้นกล้วยมีต้นไม้นะครับมาปลูกที่โคกหนองนาของพี่ต้นนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับโคกหนองนาออนไลน์ท่านใดมีโอกาสนะครับแวะเวียนมาทางเส้นพลครกก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ มาให้กำลังใจกันสำหรับพี่น้องที่ทำโคกหนองนาเนาะนะครับ พื้นที่ตรงนู้นจะเป็นป่าใช่ไหมครับ
ครับทำเป็น
จะทำเป็นป่าเนาะ
ป่าเกิดครับ
สวยเลยนะครับต้นไม้กำลังเกิดนะครับ ภาพโดยรวมถือว่าสวยเนาะพี่ต้น
ครับพื้นที่สวย
นะครับ ถือว่าผ่านถือว่าผ่านแล้วพื้นที่สวยมาก ไปตรงนี้เดินออกเนาะ นี่ก็จะออกได้นะครับ ก็จะมีพลังงานทดแทนนะครับ โดยการใช้โซลาร์เซลล์ ไม่ได้เลี้ยงวัวเหรอครับพี่ต้น
ไม่ได้เลี้ยงครับชาวบ้านก็มาเกี่ยว
เนาะ ชาวบ้านมาเกี่ยวจริงๆก็ให้ชาวบ้านมาเกี่ยวให้มาทำความสะอาดให้เลย
ครับครับเขาก็เกี่ยวของเขาไปทุกวันหมุนทุกวัน
เออแต่ จริงๆแกก็น่าน่าจะให้เกี่ยวแบบ เออเนี่ยแกตัดเอาเนาะน่าน่าจะเกี่ยวแบบว่าล้อมต้นให้ด้วย นะมันจะได้ประโยชน์หลายทางเลย
ครับ
เนาะ
ต้นไอ้เขาจะเกี่ยวทั้ง
น้ำ อุดมสมบูรณ์มากครับน้ำก็สวย นะแล้วก็ มีต้นไม้นี่ก็โตแล้วนะครับ บริเวณนี้ลมเย็นลมโกรกเนาะ
รอแต่ต้นไม้โตก็สบาย
รอต้นไม้โตนะครับก็อีกประมาณสักสองสามปีก็น่าจะ สูง เป็นร่มเงาได้เป็นพื้นที่ที่ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นที่สามารถสร้างแหล่งรายได้ให้กับครอบครัวเนาะ นะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการปลูก ไผ่บงหวาน นะครับ อ่าได้ครับผม โอเคนะครับก็ เอามาให้พี่น้องได้ชมนะครับสำหรับพี่น้องโคกหนองนา ออนไลน์นะครับ กับบรรยากาศโคกหนองนาที่ ถือได้ว่าทำจริงทำจังนะครับทำจนเกิดผลนะครับ สำหรับท่านใดที่ กำลัง หมดกำลังใจกับการทำโคกหนองนานะครับเอาคลิปนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ ทำโคกหนองนานะครับ มันคือ พูดง่ายๆว่า มันเป็น